ตำน้ำพริกกะปิกันค่ะ
อ้าว ไม่ทันแล้วพี่โทษโทษโทษ
ใส่พริก กระเทียมค่ะ
โดนเลย
กะปิค่ะ พริกความเผ็ด อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตามชอบเลย พี่เจี๊ยบก็จะปรุงรสออกให้เป็นเปรี้ยวหวาน
ต่างคนต่างวิ่งแค่นี้แหละพี่ธรรมดา
น้ำตาลค่ะ ก็จะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บ แบบนี้นะคะ ใส่ไป หวานหน่อย ชอบเปรี้ยวหวานค่ะ ใส่หวาน
ไม่เอาอันติเคลียร์คลิปหน่อยเหรอเพื่อนอ๋ออันติยังไม่มาโอเค
ปลาทูค่ะ
เออแต่เคลียร์คลิปได้อยู่
มากน้อยแล้วแต่ตามชอบนะคะ มะนาวค่ะ หนึ่งลูก ลูกใหญ่หน่อยนะคะ
เรียบร้อยกูตายไงไอ้เหี้ย มันบวกต่างคนต่างบวกจริงอะพี่ดูดิ พี่จับให้ตัวหนึ่งมันก็ไปตีอีกตัวนึง
บีบีให้น้ำตาลละลายหน่อยนะคะ
ถ้าแพ้เกมนี้ก็เสมอเสมอตัวเท่านี้
ว่าพี่เจี๊ยบก็ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วมันเป็นน้ำตาลปี๊บแบบเป็นแห้งๆ เป็นก้อนๆ
เฮ้ยดูเพื่อนหน่อย อะไรของมูลาดอะ
ชิมดู
มูลาดโคตรจนเลยวะ
อืม
มูลาดที่อะไรเงินน้อยกว่าออกโลมอีก
พี่เจี๊ยบจะเติมน้ำเปล่าสักหน่อยนะคะ นิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะ มัน ได้อีกนิดนึง สักช้อน ชอบให้มันเป็นน้ำๆหน่อยนะ เหมือนน้ำตาลจะยังไม่ละลาย ตามปีมเป็นก้อน
นี่โผล่ไปคนเดียวเรียบร้อยดีดูละ
ได้แล้วค่ะ
ยิ่งจนจนอยู่
ตักใส่ถ้วยค่ะ น่าจะได้ไม่ตักไม่ได้ใช้ตัก
เฮ้ยตามหลังอยู่นะพี่โอ้ยผมโดนครับเรียบร้อยเข้าไม่ได้
นี่เรียกว่าเท แซ่บมาก เรามาทอดชะอมไข่กันค่ะ น้ำมันร้อนแล้ว เลย ใส่หมดเลย ชะอมนิดเดียวไข่เยอะ ไม่ได้ไปตลาดแวะซื้อรถกับข้าว รถกับข้าวเขามีห่อถุงสุดท้ายพอดี ก็เลยได้ชะอมแค่นี้
เนี่ยไอโฟนสิบหกฟิล์มยังไม่ทันเป็นรอยเลยซื้อไอโฟนสิบเจ็ดกันหมดแล้ว ด้วยหลอดลงเนี่ย
อืม โอ้ย ยุง อุ๊ย ได้แล้วค่ะชะอมชุบไข่ น่ากินมากเลย ไปเสิร์ฟกันค่ะ น้ำพริกกะปิ ชะอมชุบไข่ทอด ปลาทูทอด ข้าวสวยร้อนๆโอ้โห บอกเลยว่าเมนูข้าวหมดหม้อ